เอาต่อ พบเจอเธอที่ไรก็เผลอยิ้มมันออกไป เดี๋ยวก่อน เหมือนโดนไล่กลับบ้าน เหมือนแบบที่เล่นมาตั้งแต่เพลงแรกมันไม่มีความหมายอ่ะ หลายๆคนที่ยังไม่รู้จัก Kacha ไม่ต้องสงสัยนะฮะ ตอนแรกเนี่ยเรียกได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อังกอร์ใช่ไหม มันเริ่มจากกลุ่มเล็กๆ เกิดขึ้นในกรุงเทพก่อน สักพักหนึ่งเริ่มลามออกมาทางปริมณฑล ไปที่แรกเลยคือภาคอีสาน สักพักก็โดนทั่วประเทศแล้ว เสียใจ แต่ไม่เป็นไร ไล่เรากลับไม่เป็นไร เราหน้าด้าน เราจะร้องต่อ จัดมา เดี๋ยวเข้าตรงไหนนะ ยิ้มมันออกไป เมื่อเธอคุยกับเรามากมายอะไรแบบนั้น ทำเป็นว่าเราสองคนอยู่ข้างๆกัน เสมอแปลกแต่จริง เมื่อรักใคร ชอบคู่คำตัวเองว่าเขาก็คงคิดเหมือนกัน เรื่องที่ไม่เกี่ยวกลับเกี่ยวกัน คิดถึงเธอเลยจินตนาการไปไกล แค่สายตา ก็ชื่นใจ มองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหวให้ยิ้มเธอ แค่ได้ยิน ได้ฟังเสียงเธอ มันช่างคล้ายว่าเธอกำลังบอกรักกัน ฝันเองเออเองเรื่อยไป มากมายแล้วแต่เธอคิด เพราะใจมันคิดถึงเธอ เพราะใจมันเอาแต่เพ้อ Hey yeah.
ปะละปะปะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณชาวขอนแก่นมากๆครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณพี่ๆชั้นสองชั้นสาม ชั้นสี่ไม่มีคนอยู่ไม่เป็นไรขายของอยู่ผมก็ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากๆฮะ